ผู้ชายคนนี้นะครับเคยยากจนถึงขั้นต้องลาออกจากโรงเรียน แต่ปัจจุบันนี้เขามีเงินกว่า สามจุดห้า ล้านล้านบาทเขาคือคนที่รวยที่สุดในสเปน และเคยขึ้นแท่นคนที่รวยที่สุดในโลกก่อน Elon Musk แล้วเขาคือใครธุรกิจของเขาทำอะไรมาบ้าง เรามีบทเรียนอะไรที่เรียนรู้จากเขาได้วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ แต่ว่าก่อนไปฟังนะครับกดติดตามกันไว้แล้วก็กดหัวใจ จะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับ ชายคนนี้มีชื่อว่าอามันซิโอ ออเตกาเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก คุณพ่อเนี่ยทำงานที่รถไฟ ไม่ใช่เป็นคนขับนะครับ แต่ว่าเป็นคนงาน คนที่ต้องไปเอาหินเอาไม้มาประกอบรางรถไฟนั่นแหละ ที่สำคัญครับเขาถูกเชิญออกจากโรงเรียนตอนอายุ สิบสี่ เพราะว่าไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าเทอม ก็ไปทำงานที่โรงงานผ้า ก็ได้มีโอกาสเรียนรู้รู้จักกับคนงานในโรงงาน แต่ว่านั่นทำให้เขาเห็นโอกาสครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเข้าใจหัวอกของคนจนดีเลยว่า จริงๆแล้วคนจนก็อยากจะใส่เสื้อผ้าสวยๆนะ แต่แค่ทำไม่ได้ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เขากับภรรยาเปิดร้านแรกของเขา คอนเซ็ปต์ชัดเจนมากนะครับ ก็คือเป็นแฟชั่นหรูหราแต่ราคาจับต้องได้ทำให้เขาจำเป็นที่จะต้องทำงานให้เร็วอยู่ตลอดเวลา เร็วในที่นี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า fast fashion ครับ ตอนนี้ร้านขายเสื้อผ้าคนรวยเนี่ยออกแบบเสื้อผ้าอะไรกันเขาจะเอาไปออกแบบตัดเย็บแล้วก็วางขายวันพรุ่งนี้ให้ได้เลย และในปัจจุบันนี้นะครับร้านค้าของเขาก็ขยายไปทั่วโลก จนทำให้เราเนี่ยได้รู้จักเสื้อผ้าที่ยี่ห้อซาร่าและปัจจุบันนี้เขามีทรัพย์สินกว่า สามจุดห้า ล้านล้านบาท ชอบเรื่องราวธุรกิจดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆนอกห้องเรียน เอ็ม บี เอ ทุกวันกับผม และอย่าลืมกดเซฟวิดีโอนี้ไว้นะครับแต่คุณอยากทำธุรกิจจะได้กลับมาหาวิดีโอนี้เจอเป็นไอเดียในการทำธุรกิจให้คุณดังนั้นอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ